ดีนะครับ
ล้านหรือว่าล้านสี่
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
เป็นที่ถนนนะ
พบกับผมวิเชษกับเชียงรายขายที่ดินนะครับตอนนี้เราอยู่บนถนน 1020 นะฮะตำบลห้วยสัก
อีก 400 เมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
เดี๋ยวพี่ทำวิดีโอกันเดี๋ยวพี่โทรหา
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ก็อยู่แถวแยกตลาดสดห้วยสักนะครับแล้วก็อนุบาลห้วยสักนะฮะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปทางถนน1306นะฮะ ห้วยสักดอนศิลาครับเพื่อไปดู สวนลำไยนะเหมือนเช่นกันนะครับ1 ไร่ 2 งานขายเหมายกแปลงนะ800,000 บาทนะครับ อยู่ในชุมชนมีไฟฟ้านะครับ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 1306
เดี๋ยวเลี้ยวขวาไปอีก 26.2 กิโลเมตรนะครับ นี่ฮะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปอะไรนะเก็บน้ำห้วยสัก แยกนี้ตรงนี้ก็จะมีตลาดสดห้วยสักอนุบาล ห้วยสักนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาออกไปนะฮะจากถนน1020ไปสู่ถนนชร1306นะครับ อีกประมาณ6 กิโลเมตรหรือ9 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราว่ากันอีกทีว่าไปถึงกันยังไงนะครับวิ่งบนถนน 1306 นะครับ
อีก 400 เมตรเลี้ยวขวา
จากอะไรนะห้าแยกไอ้สี่แยกห้วยสักเนาะ
ห้วยสัก
ประมาณ6 กิโลเมตรนะฮะตอนนี้เราจะเลี้ยวขวา เข้าสู่บ้านดงป่าเมี่ยงนะครับไปอีก2 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงแปลงที่ดินที่เราจะขายนะครับทั้งหมดยกแปลงนะครับ 800,000 บาทนะครับ
เลี้ยวขวา
นี่ฮะไป บ้านดงป่าเมี่ยงนะหมู่10นะครับ ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ
ขับต่อไปอีก 800 เมตร
แปลงนี้อยู่ในชุมชนนะครับมีไฟฟ้านะครับ ขับไปอีก 1.7 กิโลหรือ4 กิโลเมตรนะฮะ
เมตรเลี้ยวซ้าย
อีก200 เมตรก็จะเลี้ยวซ้ายตรงในหมู่บ้านดงป่าเมี่ยงนะครับ อีก3 นาทีนะฮะหรือ 1.1 กิโลเมตรนะฮะ
เลี้ยวซ้าย
บ้านดงป่าเมี่ยงหมู่10
อีก300 เมตรเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอีก2 นาทีนะอีก900 เมตรนะครับก็ถึงที่ดินนะฮะ เลี้ยวขวาตรงโรงเรียน บ้านดงป่าเมี่ยงนะครับ
เลี้ยวขวา
อีก1 นาทีครับ350 เมตรนะฮะก็ถึงที่ดินแล้วนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ครับเดี๋ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ถึงแล้วนะครับจุดหมายนะครับ นี่สวนลำไยนี่เนาะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ถึงแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเป็นยังไงนะครับ นี่ครับแปลงนี้นะ เราถึงในแปลงแล้วนะครับ ถนนเป็นลูกรังน้อยเนาะ
ครับเป็นลุงลังน้อยเหลือประมาณ
สุดคอนกรีตนิดเดียวประมาณ20 เมตร 30 เมตร
สัก 30 เมตร 30 เมตร
นี่ถนนที่เราอยู่นะฮะ
ก็คือมีโครงการที่จะทำอันนี้เข้าไปข้างในนะเพราะว่าอันนี้เป็นบ้านผู้กำกับที่เห็นรั้วใหญ่ๆ
นี่เขาทำรั้วบ้านเลย
รั้วบ้าน
อันนี้ตังไว้ไหนนี่
ทางนี้ทะลุออกบ้านอะไรนะบ้านน้องเบอร์
บ้านน้องเบอร์
น้องเบอร์น้องผิว
นะฮะที่ดินอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรง ทางเข้าพอดีเนาะเป็นสวนลำไย ขายยกแปลง1 ไร่ 2 งาน 800,000 บาทนะครับ
1 ไร่ 2 งาน 38 ตารางวา
31 ตารางวานะฮะ นี่ฮะ เป็นสวนลำไยมีพื้นสนามหญ้าให้ด้วยเนาะ
2 โฉนด
2 โฉนดนะครับไอ้ที่นี่2 โฉนดนะ
โฉนด ตัวข้างหน้านี่3 งาน 2 ตารางวา ข้างหลังเนี่ยติดกัน3 งาน 36 ตารางวา
ครับนี่คือด้านหน้านะฮะ 800,000 บาทนะครับต้นสักนี่ของใคร
ของในที่แต่ต้นสักของไม่ให้นะ
เจ้าของไม่ให้นะครับต้นสักนี่เจ้าของไม่ให้นะเจ้าของจะเอานะฮะ
ไม่ให้นะ
แกจะตัดไปได้
แกจะตัดไปทำบ้านสวน
ทำบ้านสวน
เพราะแกเลี้ยงวัว
น้ำบ่อลึกไหมเนี่ย
ผมไม่น่าจะลึกนะ
อ๋อไม่ลึกเท่าไหร่ฮะ
ลึกนิดเดียวประมาณ2 เมตร
มีน้ำอยู่นะครับ
น้ำ
เอกสารสิทธิ์โฉนดติดจำนองจำนำธนาคารไหม
น่าจะมีภาระนะครับแปลงนี้
ภาระติดธกส.มั้งเนี่ย
ธกส.ห้วยสักนะฮะใกล้ๆนี้
ก่อนขอปลูกบ้านก่อนดิ
ก่อนเป็นบ้าน ไม่เห็นมีนะไม่เคยมี
ไม่เคยมีนะ
ก็จะเป็น อะไรนะ คอกวัวคอกควาย
เขาอะไรทิ้งเนี่ยอ๋อ
คอกวัว ฟาร์ม
คอกวัวนี่ไม่ใช่เนาะแนวต้นสักนี่นะครับ
แต่นั้นไม่ใช่
ต้นกระสุดแปลง
คือเป็น อันนี้ไปที่รั้วเลย
อ๋อ รั้วตรงมุมแล้วเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นฟาร์มวัว
เหยียบตรงนี้
ครับ
ตามรูปโฉนดเลย เจ้าของขอแต่ต้นสักจะไปทำบ้านสวน
ครับ
ไม่กี่ต้น
มี 2-3 ต้น
ใช่
สมมติเป็นสวนลำไยเนาะปลูกบ้านได้นะแปลงนี้
ครับเป็น บ้านได้เลย
1 ไร่ 2 งาน 38 ตารางวานะครับ อยู่ยกแปลง 800,000 บาทนะครับ ห่างจากตัวเมืองเท่าไหร่นี่
ตัวเมืองประมาณ 19 กิโล
19 กิโลห่างจากแยกห้วยสัก
9 ถึง 20 เนี่ย
6 กิโลเมตรนะครับ ก็ด้านหลังนี่ก็เป็นสวนลำไยเหมือนเช่นกันครับ แปลงนี้ไม่ใช่ที่เนินที่ราบเนาะ ที่ราบนะฮะ
ก็ได้
ไร่ละ 800,000 นะครับราคานี้พร้อมโอนให้นะฮะ ทำเลดีนะครับ ถ่ายรูปเลยส่งมาผมเลย
ใช่ละได้ส่งไปแล้ว เดี๋ยวแปลงนี่จะไปได้ส่งหมด
เห็นแป้งน้ำเคี้ยวเจ้าของมาหรือยัง หรือจะขายเดี๋ยวกับมาขายครับ นี่ฮะก็ข้างๆก็ติดบ้านชุมชนนะครับ ต้นสักนี่เจ้าของไม่ให้นะครับ แกไปปลูกบ้านนะครับ ไม่ประเปรียวติดบ้านคนนะครับ
มันมีรั้วแล้ว ลูกโฉนดก็จะหันหน้าไปทางนี้ ในข้างหลังจะเป็นสี่เหลี่ยมไปข้างหน้ามันก็จะติด
เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะฮะ
มันจะเป็นตัดมุม
ตอนนี้เขาแต่งสาวต้นลำไยบางส่วน ต้นสักตัดไปฝั่งเลยเนาะ ปลูกบ้านได้ครับไฟฟ้าน้ำประปาชุมชนมีนะครับ หรือซื้อที่ไว้ก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหานะฮะ
แกก็จะไปไอ้นี่ แกจะทำบ้านสวน
ครับ
ทำบ้านสวนแกเลี้ยงหมูฟาร์มเลี้ยงหมูอะไร
เหรอ
ขาคน
เออ ปวดหัวเลยเจ็บขา อ่ะนี่ฮะเป็นสนามหญ้าเลยนะครับ ก็ชอบแปลงนี้ทักมานะครับ 0873438755 นะฮะ
ที่แปลงเล็ก ใครที่ชอบที่แปลงเล็ก
ครับ แปลงเล็กไม่ใหญ่มากปลูกบ้านได้นะครับ
ๆบ้านสวนได้
ไฟฟ้ามีน้ำประปามีครับ
ปลา ถนนนี่ ที่นาเขาก็จะทำเป็นคอนกรีตอยู่ลาดยางครับเพราะข้างในมันเป็นหมู่มันเป็นชุมชนใหม่ข้างใน
ติดรั้วนะฮะล้อมรอบขอบชิดนะครับ ชุมชนก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นถนนลูกรังนะสุดถนนคอนกรีตพอดีนะครับแปลงนี้ สนใจแปลงที่ตามมานะครับ 0873438755 นะฮะ 0882590477 เชียงรายขายที่ดินนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
เออเนี่ยนะทุกมันนี่ตายเนาะ